เดี๋ยววันนี้วิวก็จะมาแนะนำนะคะร้านเปิดใหม่นะคะวังวังด็อกพูค่ะ
สวัสดีค่ะ อื
ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเลยวันที่
ม
9 สิงหานี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีบริการ3บริการค่ะ ก็คือมีสระว่ายน้ำสุนัขอาบน้ำสุนัขแล้วก็ฝากเลี้ยงค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้เริ่มเปิดบริการให้บริการแล้วจริงๆอ่ะคือวันนี้ได้เลย
วันนี้แหละค่ะใช่ใช่ก็คือเข้ามาได้เลยก็คือสอบถามจองคิวได้เลยค่ะ
อ๋อได้เลย ค่ะมีเวลาเปิดปิดไหมคะกี่โมง
ตอนนี้เราจะเปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ
1 ทุ่ม
ใช่
ใครอยากจะฝากน้องหรือว่าอยากเอาน้องมาว่ายน้ำ
ค่ะ
นะคะก็สามารถมาฝากได้ นะคะน่ารักมินิมอลมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะว่า
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ได้
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ตรง ชื่อปาต้องโกะค่ะ
ปลาท่องโก
ปาตั้งโกเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ปลาโก เจ้าของร้าน
ใช่ใช่เป็นเจ้าของร้านตัวจริง
อืมแล้วที่อยู่ที่เนี่ยปักหมุดมันต้องเขาเรียกซอยอะไรอะไรยังไง
ซอยลาซาน53ค่ะ
ลาซาน53
จริงๆเปิดใน
ค่ะ
GPS อ่ะก็คือ ม
ขึ้นแล้ว
ีขึ้นได้เลยใช่
ขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาไปดูข้างใน
เดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูสระว่ายน้ำนะคะซึ่งจะเป็นบริการหลักของเราค่ะโอเค
ใช่ หลักๆก็จะแบบว่าพาน้องๆมาไหว้ใช่ไหมคะว่ายน้ำ
ใช่ ใช่ น้องๆก็จะว่ายได้ตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปค่ะ
4 เดือน
ใช่ก็เรารับทุกสายพันธุ์เลย
อืม จริงๆจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีพี่ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่เขามาสอนน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็จะมีพี่เลี้ยงใจดีเลยมาคอยให้บริการให้ก็จะพาน้องว่ายน้ำสระใหญ่มาก
อ๋อ โอ้ จริง
แล้วก็จะฟรีชูชีพด้วยค่ะที่แบบ
จริงๆก็ไม่เคยแบบ ได้เห็นนะว่าเวลาเขาว่ายน้ำมันเป็นยังไง
เลี้ยงอ๋อ
ตอนนี้ก็เลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าแอนก็ไม่ค่อยแบบว่าพาเขามาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนเลยใช่ไหม ใช่
ใช่
คือถ้าเกิดหมาใหญ่อะค่ะจะเขาจะมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็แทบทุกตัวแหละก็ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ในบ้านปูนเนาะพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องอะก็จะมีผลเสียกับเท้าแล้วก็สะโพกของน้องหมาโดยตรงค่ะตรงข้อก็ถ้าเกิดว่ามาว่ายน้ำสักแบบเดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้
อ๋อ กับเขา อ๋อ ก็ให้เขารีแลกซ์ด้วย
ใช่ก็คือจะช่วยลดความเครียดของน้องอะไรเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมแล้วก็เจ้าของลงได้ด้วยนะคะที่นี่
อืม จริงเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
เขาว่ายกับน้องได้เลย
ใช่แล้วก็
ก็สามารถจองคิวได้นะคะสามารถจองคิวได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอันนี้ก็ถือว่ามีส่วนลดไหมอันนี้เป็นพี่สาว
ใช่ค่ะ ใช่ก็ตอนนี้ค่ะ
อ่าจะบอกว่าอะไรเป็นคุณอา
เป็นพี่สะใภ้
ค่ะ
พี่
เออ
ใช่พี่สบาย
อันนี้เป็นอานะคะเพราะว่านี่เป็นน้องสาวพี่บอยก็สามารถใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะคะก็สามารถ จองคิวมาได้เลยมีพิเศษไหม
ค่ะ มีถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับพี่แอนวิวลดให้
เรื่อง
20%ค่ะ
โอ้โหโอเค
เฮ้ยหายากมากเลยนะเนี่ย
เรามีช่องทางแบบติดตามหรือ
เออมีแฟนเพจไหม
ติดต่อจอง
มีค่ะก็เพจวังวังด็อกพูค่ะ IG ก็วังวังด็อกพูค่ะ search ได้เลยเป็นภาษาอังกฤษ
วังวัง
WANWAN แล้วก็ dog DOG แล้วก็ pool สระว่ายน้ำค่ะ POOL ก็ขึ้นเลยค่ะ
อืม ขอถามชื่อนี้มาจาก
อ๋อเป็นคือจริงๆอ่ะคือด้วยความว่าน้องสาวอ่ะอยู่ญี่ปุ่นเนาะวังวังอ่ะเป็นเสียงเห่า
อะไร หมา
ของน้องหมาในภาษาญี่ปุ่นค่ะ
จริงเหรอ
เอาเหรอ
วังวังใช่ใช่ของไทยก็จะเป็นห้องห้องใช่ไหมแล้วก็แบบบล็อกบล็อกอะไรเงี้ยแต่ว่าของญี่ปุ่นจะเป็นวังวัง
ห้องห้องนี่นะ วังวัง อืม วังวังเ
<laughs> ใช่ค่ะ
วังวังด็อกพู
ออนี่แต่ชื่อน่ารักน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วังวังด็อก
แต่จริงๆ
แล้วก็
พู
คือค้นใน GPS ก็ขึ้นแล้ว
ก็ขึ้นแล้วค่ะ
เจอค่ะ
Google Map ก็ขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะราคาก็เริ่มต้นอาบน้ำตั้งแต่
ใช่
หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยขึ้นไปถึง7เนี่ยกิโลอะค่ะ650 บาท
อ๋
ค่ะราคา
อืม
อ
แพงสุดเราอยู่ที่1,050 บาทเองรวมอาบน้ำเป่าขนแล้วก็เช็ดหูให้เรียบร้อย
อ
อื
แล้วค่ะ
ื
ม
ม
โอ้ยราคาน่ารักราคาน่ารักก็สามารถพาน้องๆมาได้นะคะหรือว่าใครจะฝากน้องๆไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะติดต่อได้เลยเดี๋ยวให้คลิปนี้ขึ้นรายละเอียดต่างๆให้ด้วยนะคะ
ก็ราคาไม่ใช่ ใช่
โอเคได้เลย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับครับผม
ค่ะยังไงขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แอนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับหน่อย
ตัวเองต้องไปขึ้น